โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหนีทำไมสวัสดีครับ พี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อมื้อนี้นะครับเด้อเฮาสิพากันไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้มาบุญมางานแต่ว่าต้นไม้มันหลายแห้งเฮานะเขาแต่ว่าก็มดแดงก็หลายคือกัน
เนี่ยนะครับ
ก็เลยว่าหน้านี้มันต้องแย่ไข่มดแดง
เนี่ยเนี่ย
อืมแต่ว่าเขาสิแย่ธรรมดามันก็บ่ได้เขาก็ต้องแต่งตัวในจังหน่อยหนึ่งนะครับ เนาะอันนี้ก็ไม่เห็นยังวะเนี่ยโอ้ไปไกลมันสิหิวน้ำมานะพี่น้องมาไปไปเข้าไปหามัน
อุปกรณ์ อุปกรณ์
เนี่ยมันก็มีถังน้ำนี่อันนี้น้ำนี่นี่นี่แนวแย่ไข่มดแดง เออ
จำเปิดยังไงวะ
เข้าเข้าดิเข้าดิขี่มาไปแง่บ่
ไปเลยครับพี่บ่าวครับผม
ฮะขี่มามันขี่อะไรบ่วะมันสิบ่พาแลนซะบ่ไปไปไปสัตว์ไปไปมันต้องขี่รถยางเอาไปไกลบ่นี่เลย
เนี่ย เออใส่ละครั้งอยู่ใส่ละบัดนี้
เดี๋ยวหาเมืองที่หลักนี่คือฟ้าไว้เลยแดดก็พ่อแดดแล้วครับมื้อนี้
อ่า
เหย้าก็เหย้านี่ต้นมะม่วงนี่แหละมันหลายอ่ะมา
อ๋อนี่นี่ห้างนี่ลองเบิ่งเนี่ย
ใส่
นี่นี่มันจะมีตัว
โอ้ยมันหั่งไหม
เอ
มันบ่คือดอกนี่โอ้ยโอ้ยมันมีโต
ไปไปคุณตัน
ทางใหม่ๆมันสิบ่ได้ดอกนี่แง่เด่น
ไปไป
ผมเห็นทางมาทางนั้นเฮา
ไปเรื่อย
ทางที่ละปลามันหลายผมว่าในปลาสิมาโอ้ยข้าตำรวจมึงมันหลายก็ได้เออ
เอา
เห็นยังเยอะใส่เฮาโอ้นี่นี่
ไปอีกอีกอีก
นี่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 เอามึงเอามึงเอามึงนี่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 
ไป ไปเหรอ
เห็นมั้ย
แมนใช่เหรอ
เห็นไหมเลย
เออเออไปเบิ้งไปเบิ้ง
เห็นไหม
แมนแมนรอดรอดเข้าไปนี่นี่
ผมก็ลำไยไว้อันนี้แมนแมนไปเลยเขาขอทางอื่นว่าได้บ่
ถ้าเออได้ครับผมถ้าผม
หึ
ได้ได้ได้
ไปขอทางอื่นบ่ไว้มันแง่ไข่หมดแดงนี่แง่หมาก่อนมาไป
เข้าใส่
ไปไปขอทางอื่นไปขอทางอื่นทางอื่นมันหัว
ตัดสากไป
เนี่ยนะนี่นะ นี่ละร่างข้างนี่แล้วติดโอเคอะ
เปิดเบิ่งของ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทางไปเนี่ย
เห็นจะบ่เนาะพวกเบิดมานี่ติดมาอยู่ไหม
อุ้ยเต็มเลย
พอสะพวกพวกสะได้อยู่อะไรอยู่ยังอยู่
อุ้ยเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อมันล่วงมาฝั่งนี้พ่อ ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยข่อยมีแต่ไข่ผักเออ
ก็ไม่
ใหญ่บ่มีบ่ประสานบ่
มีแต่ไข่ผักมีแต่ไข่ผัก
โอ้ยเพิ่งนั่นน่ะเพิ่งติด
บ่ได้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 
เพิ่งติดให้
ฮะ
มันเพิ่งติดมาได้ดอกน่ะ
เออมีแต่ไข่ผักโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
นี่นี่นี่ฟังนี่เลยยังไง
ไป
ผมว่าคือกันล่ะ
นี่อีกวะ
คือกันพี่คือกัน
เนี่ย เอาอีกไปอีก
ได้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 ตัวนี้ได้เลยใช่ใช่บอก
โอ้โหโอ้โหป้าดูเนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ย
เดี๋ยวกินไม่ได้
ไม่ใช่ลาบป่ะนี่ไม่ใช่ลาบป่ะนี่พอวะนี่
ไหนดูมาดูมาดูมาดู
โอ้
มันต้องทิ้งไหมอ่ะ
เอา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 มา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 อืมเงี้ยเหมือนโอ้ยโอ้ยเอาหนีทำไมฮะ
เอาไปแล้ว
โอ้ยทั้งทั้งมือทั้งขาหางเลย
ไปไปไปเจ้า
โอ้ยแต่พ่อเขาเนาะโลละสี่ห้าร้อยหกร้อยแล้วเนาะ
ไปไปนี่เนี่ยไปนี่เนี่ยเก้าเก้านี่ให้ใหม่นี่
ไหน
นี่ไงเชื่อนมีอย่างบ่
อ๋อนี่นะ
เออลองแย่ง
โอ้ยโต
อาจจะมีใครได้รับ
นี่โตไตเลย
มีใครได้รับพรี่เมียมเลย
นี่เงี้ยมันกัดหูอะไรเนี่ย
เอา
ปาดเออเอออัน <laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้เอาซ้ำนี่เด้อมื้อนี้เด้อได้ซ้ำนี่ละมื้อนี้ทั้งแดดโอ้ยห่อนแสบมันเหี่ยวใส่กับห้องกัน
พอได้เยอะครับพอได้เยอะ
พอได้ก้อยอยู่พอได้ก้อยอยู่
ใกล้
สามห้างสี่ห้างโอ้
ๆตอนนี้กำลังจะอะไรนะพี่
เราจะก้อยครับ
เมนู ก้อยมดแดงครับ เนี่ยไปแย่มาสุดยอด
ได้หลายคันอยู่ครับนี่นะ
เออหลายมาก
เออ.